ติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 กันครับ เมื่อวานนี้วันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตนพค 51 ลงพื้นที่ผสมเทียมโคกระบือ ให้แก่ราษฎรพร้อมประชาสัมพันธ์ ให้แก่ราษฎรได้รับรู้ลักษณะโรคลัมปีสกินจำนวน 4 ราย ในพื้นที่บ้านนาโพ ตำบลนาวัง บ้านกุดปลาดุก ตำบลกุดปลาดุก บ้านโคกกอก ตำบลนาผือ อำเภอเมือง และบ้านหนองไฮ ตำบลหนองไฮ อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ คุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมจ่าสิบเอกพัฒนาพงษ์บัวงาม สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน